ภาพช้ามาแล้วครับหนึ่งสองโอ้ฮุกซ้ายทำได้ดีมากชอบมากครับ ดูครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นสองยกที่ผ่านไป เพชรสมหมายตุลาหนึ่งเก้าน้ำเงินครับมวยอุบลมุมแดงเหล็กกล้าโต้งตลิ่งชันครับจากบุรีรัมย์ยกที่สาม กรรมการบนเวทีสัตราสุภาใสครับ มาดูแล้วครับเจาะกันไปกันมา
เอาละครับขยับครับ ล็อกมาจังหวะหมุนหาเหลี่ยมครับยังไงดีครับตีได้ไหมครับยังครับแยกก่อนครับ
แต่อย่าพลาดทำไมเกี่ยวเกี่ยวแล้วโอ้โห แต่ไม่เตะครับน้องแชมป์ลักษณะโยนชาร์จเข่าเข้าไปถ้าเตะนี่โดนจับครับตีแต่ว่าตีเจอหักพวงมาลัยเอา
เอาครับ ขยับเดินเข้ามาอู้เจอศอกสั้นๆครับตีเข่าครับเสียบคืนไปขยับเกี่ยวแล้วก็ล้มหงายท้องลงไปครับเหล็กกล้า
มีเหลี่ยมมีจังหวะมาช่วยครับ โอ้สับศอกซ้ายครับหน้าหงายเงิบเลยครับ โอ้หลวมไม่ได้แล้วครับเหล็กกล้าต้องเข้ากอดแล้วครับเหลี่ยมในต้องสู้ในแล้วครับวัดกำลังแต่อาแล้วเริ่มหักไม่ลงแล้วมาหักหักนี่ใช้แรงครับ จะมีศอกมาแจมเหล็กกล้าตีต้องมีส่งมีจังหวะด้วยครับ
เอาครับ แข้งขวามาศอกคืนครับ เพชรสมหมายตั้งไว้แต่จังหวะขวางแล้วตีครับของเหล็กกล้าครับเอาสิครับโอ้ดูจังหวะขวางครับตีครับเอาครับดูดีขึ้นเรื่อยๆครับตีคืนครับล็อกแล้วตีคืนเพชรสมหมายล็อกได้หมุนหาเหลี่ยมตี
ใช้กำ
เอาครับ
ใช้กำลังแล้วนะครับเอาเข่าซ้ายยัดไปได้ดอกหนึ่งครับเหล็กกล้าสับศอกเอาศอกมาศอกคืนเอา มาเพชรสมหมายจะตั้งศอกอุ้ยโยนเข่าซ้ายเข้าไปซ้ายคืนมา โอ้โหคู่นี้มามาเปิดเอายกนี้แหละครับ
โอ้โหนี่ครับเป็น เป็นเกมที่ต้องบอกว่าเปิดเต็มที่ครับวัดกันเลยครับท่าทรหดใครดีกว่ากันสับศอก ถอยเสียบเข่าคืนมาเจอแข้งขวาโยนคืนไปแล้วมีศอก
หัว
เสริมครับ
หัวใจของใครจะใหญ่กว่าตับครับมาหักไม่ลง ถ้าทรหดและหัวใจเอามาใช้เลยคู่นี้แทงไปหนักๆเน้นๆเอากอดได้เพชรสมหมายตีจังหวะไม่ได้ตีหนึ่งหนึ่งเอาเหล็กกล้าขึ้นบนโอ้โหหนักๆแรงๆแล้วยกนี้ครับ
โอ้ไปต่อครับนี่ครับตัดลำตัวครับศอกสั้นๆคืนไปหมัดขวาครับเพชรสมหมาย ขยับเสียบซ้ายตีคืนมาแต่จังหวะนี้รออยู่แล้วครับ
อ่า สัญญาณมาถ้าตีเนี่ยโดนผลักโดนหักเหลี่ยมแน่ครับ เอาบวกศอกโอ้ยเอาละครับซ้ายขวาซ้ายขวาเอายังไงเหล็กกล้า เอา สุดเลยครับ กรรมการต้องนับแล้วครับอย่างนี้ครับโดนศอกก่อนหลายชุดและจังหวะเมื่อกี้ครับ ต้องนับถึงแปดฮะ ตาลอยไหม ตาไม่ลอยอ้าวโอกาสสุดท้ายครับยกสามปิดเกมได้ไหมครับหนึ่งสองเจาะข้างล่างเหล็กกล้าต้องประคองตัวแล้วครับปิดอยู่ไหมโอ้โหคุณพระระฆังช่วยครับ
มาดูครับจังหวะภาพช้าครับ อ่า ศอกครับ ต้องบอกว่าโดนเยอะครับสำหรับทางด้านเหล็กกล้าครับนี่ครับแล้วก็ก่อนที่จะมาโดนหมัดครับ โดนนับแปดไปครับช่วงปลายยกครับ เอาครับตอนนี้สถานการณ์บีบให้เดินครับขอบคุณเพิ่มเติมครับขอบคุณ เอส พี Warehouse ครับรับสร้างโกดังอเนกประสงค์ทั่วประเทศครับโปรเทปครับผู้ผลิตอุปกรณ์งาน safety งานก่อสร้างผลิตโดยคนไทยโตโยต้าเคมอเตอร์ครับศูนย์การขาย ยี่สิบเอ็ด แห่งศูนย์บริการ สิบเก้า แห่งซื้อตอนนี้รับประกันเครื่องยนต์ แปด ปีบริษัทพนมนาคราชจำกัดครับบริษัทที่มีชื่อเสียงทางด้านประกอบกิจการรับเหมาก่อสร้างอาคารที่ไม่ใช่ที่พักอาศัยครับบนเวทีครับยกที่สี่ครับ ความเข้มข้นก็คือตอนนี้นี่มียาเข็มใหญ่ให้กับทางด้านเหล็กกล้าครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทครับอยู่ที่ว่าจะทำได้ไหมครับพี่แก่ครับ
โอ้ เงินแสนแล้วครับมา มันต้องเสี่ยงหน่อยแล้วครับต้องสู้ตายแล้วครับ มวยไทยไก่เดือยมันอยู่ที่หัวใจนะครับ ถ้าทรหดองค์ประกอบสำคัญที่หัวใจครับ ใจได้ครับไปได้ครับนักมวยไทย เอา มันอยู่ที่หัวใจต่อยหมัดหนึ่งสอง แล้วเริ่มมีกำลังใจขึ้นมาหน่อยครับต่อยได้แต่ว่าเพชรสมหมายยังเอาอยู่
ยังนิ่งอยู่ครับ ตั้งรับแล้วครับรอเปิดโอกาสให้เหล็กกล้าเดินเข้ามาครับเอาครับหมัดขวาครับ หมัดนี้โดนถักทาครับแต่เริ่มแล้วครับเริ่มที่จะคำเป้าครับ จังหวะจะต่อยจะศอกนี่ติดแขนของทางด้านเพชรสมหมายไปหมดครับ
โดนนับแปดในยกที่สามนี่เสียไปสองคะแนนแน่ครับสิบต่อแปด ถ้ายกนี้ถ้าบี้ขึ้นมาได้เบียดขึ้นมาได้ยกห้าก็โอกาสมีครับฉะนั้นยกนี้ต้องทำให้เห็นทำให้ได้เรียกคะแนนคืนครับ ในขณะที่เพชรสมหมายแกนิ่งครับ เหมือนว่าชกสบายกว่าครับ
นี่ครับดูชกไปพยักหน้าไปดิมั่นอกมั่นใจครับถีบเอาไว้อีกทีหนึ่งขยับต่อยครับ หมัดซ้ายแล้วก็เติมด้วยหมัดขวาครับเอาครับมาชุดศอกซ้ายครับเต็มหน้าครับศอกขวาครับ
เอาแล้วโอ้โหบอกไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เพชรสมหมายยังใจเย็นครับต้องบอกว่าโคตรใจเย็นเลยนะโดนหมัดโดนศอกแกยังบอกเฉยฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอาแล้วครับ สู้ต่อ เรียกคะแนนต่อครับเหล็กกล้า
โอ้โหจังหวะครับ อย่างที่บอกครับรับเยอะแล้วก็เพลินไปเนี่ยก็ไม่ดีแน่ครับ เดินต่อครับเหล็กกล้าครับคือเริ่มที่จะเห็นช่องเลยครับต่อยขวาได้สับศอก เพชรสมหมายระบบป้องกันตัวยังไงครับดูดูละหลวมไปหรือเปล่าครับ
ยกสามได้นับแปดเนี่ยทำให้เพชรสมหมายนั้นชกแบบใจเย็นอารมณ์ดีแต่อย่าลืมว่ามวยไทยนี่ถ้าไม่ออกอาวุธไม่ได้คะแนนละครับ ว่าถ้าเปิดโอกาสให้เหล็กกล้าอย่างนี้นะเหล็กกล้าเองก็ต้องใช้โอกาสตรงนี้ให้ได้ด้วยครับจี้เข้าไปจี้เข้าไปครับโอกาสยังมีต่อยขวาจิ้มเข้าไปครับ โอ้อุ้มไตปีกไว้ก่อน
อืมนี่ครับล็อกเอาไว้ก่อนครับ ใต้ปีกขยับโยกมาครับเหล็กกล้าครับ ดูเหมือนว่าเดินแล้วก็เริ่มที่จะทำได้ดีมากขึ้นครับหมดยกที่สี่ครับ โอ้ต้องบอกว่าก็เต็มที่เลยครับทางด้านเหล็กกล้าครับ เริ่มที่จะคำเป้าเจอครับดูจังหวะภาพช้าก่อนครับหมัดขวาครับ ล็อกวงในครับ ตีครับ หมัดแล้วนี่ครับ ขยับศอกอีกทีครับโอ้ชุดนี้ทำได้ดีครับ แล้วก็เข่าครับปิดท้ายครับ
ก็พยายามครับ ศอกซ้ายฮะ โอ้ แฟนมวยต่างชาติทึ่งเลยครับในศิลปะมวยไทยฮะ
กลับมาติดตามกันต่อครับบรรยากาศสดครับ ศึกทรำไทยครับรวมพลคนสมุยเกียรติเพชรครับสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินครับขอบคุณเพิ่มเติมครับขอบคุณทางมอนสเตอร์เวย์ครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารผสมโปรตีนจากเมล็ดกัญชงครับ เฮิร์บคอดี้พลัสครับ ซี บี ดี ครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีสารสกัดจากถังเช่าแท้ครับสายพันธุ์ทิเบตครับ ปุ๋ยพลังม้าครับปุ๋ยมีพลังทุกเม็ดโดยบริษัทไทยส่งเสริมเคมีอินทรีย์จำกัดชุดกีฬากีฬาตอบสนองทุกจินตนาการแบบไร้ขีดจำกัดกาแฟคอฟฟี่ไลท์วัวชนคนสู้เหมาะสำหรับท่านชายครับ
ยกสุดท้ายครับยกที่ห้า เล่นกับเวลาแล้วครับเพชรสมหมายออกมาสตาร์ทก็อุ้มประคองเกมครับ เหล็กกล้าหาช่องครับหาช่องเข้าทำ โอ้หมัดขวาต่อยโดนแล้วครับ น้ำหนักไม่ดีพอครับพยายามต่อ มวย เกมของเหล็กกล้านี่มาจุดเปลี่ยนมาอยู่ที่ยกสามครับนี่จังหวะนี้ฮะ เสียหลักก้นจำเบ้าลงไปลุกขึ้นมาใหม่
อืมต้องบอกว่า ก็เอาจริงๆถ้าโดนสักทีนึงก็อาจจะพลิกเกมได้เหมือนกันครับเพราะว่าเพชรสมหมายนี่จังหวะตั้งรับแกก็ดูหละหลวมอยู่เหมือนกันครับแต่ปัญหาคือเหล็กกล้ายังหาช่องเจาะไม่ได้ครับพี่แก่ครับ
ครับและที่สำคัญอาวุธของเหล็กกล้าตอนนี้ดูไม่ระคายผิวแล้วล่ะครับแม่ฮะ จะปล่อยหน้าลอยหน้าลอยตาให้ต่อยด้วยครับ นี่ฮะต่อยไปต่อยมา ก็เปรี้ยไปเองเลยครับเหล็กกล้าดูครับ ทำให้เกมการ control เกมเกมรับของเพชรสมหมายนี่ชกแบบสบายๆครับ นี่ฮะ อยู่ที่วิธีการชกการวางแผนมาชกแล้วครับงานนี้ฮะ
เอาครับขยับพยายามที่จะไล่ต่อยหมัดครับหมัดขวาครับดึงหลบได้ดีครับ เพชรสมหมาย แยบทำลายจังหวะไว้ก่อนครับตอนนี้นี่พลิ้วครับพลิ้วครับพยายามพลิ้วไปรอบๆเวทีแล้วไม่เป็นเป้านิ่งครับวนออกครับวนออกครับเหล็กกล้า
โอ้
ยิ่งชกยิ่งอึดอัดครับพี่แก่ครับ
เอามุมกลับเพชรสมหมายเขาโชคดีเหลือเกินครับวันนี้ฮะ นึกได้ทำได้ครับร่างกายดีซ้อมเพชรเกียรติเพชรครับ ของผู้พันแอลครับ อ่านี่มวยโอ้โห คือโดนก็อยู่ได้อีกต่างหากครับ อ่าร่างกายมันดีอะครับ ก็เป็นการออกสตาร์ทภาคใหม่ของเขาแล้วครับเพชรสมหมายตุลาหนึ่งเก้ามวยเดชอุดมอุบลราชธานี นี่ฮะ ให้ทางด้านเหล็กกล้านี่ ก็พยายามครับเต็มที่แล้วครับ
อืมเอาครับ ก็ยังพอมีเวลาครับ อย่าเพิ่งท้อครับอย่าเพิ่งสิ้นหวังครับทุกวินาทีมีความหมายครับ แต่ปัญหาเดียวก็คือการเจาะหาช่องให้ได้ก่อนครับ นี่ครับคือแกทำได้ทีเดียวก็โดนกอดรัดฟัดรวบเอาไว้ก่อนครับ
ลูกฟันศอกซ้ายครับ ลูกเดียวฮะที่เป็นจุดเปลี่ยนให้เพชรสมหมายในชกง่ายๆเลยครับวันนี้ครับ อาวุธของเหล็กกล้าไม่สามารถระคายผิวแล้วละครับ เล่นกับเวลาครับรอเวลาแล้วครับยกที่ห้ายกสุดท้ายอีกสิบวินาทีครับ คู่นี้เป็นคู่ที่สองครับท่านผู้ชมหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์คู่หน้าก็หนึ่งร้อย ยี่สิบห้าปอนด์ครับฉลามดำกับเมาคลีครับ
เอาครับก็ จบครบห้ายกเรียบร้อยครับ นี่ครับอาจารย์เฉียบเกียรติเพชรครับขึ้นมา รับครับ ทางด้านเพชรสมหมายครับ ส่วนทางด้านเหล็กกล้านี่ก็ถือว่าเต็มที่แล้วแหละครับ พยายามที่จะแก้ไขจุดบกพร่องครับคราวที่แล้วครับ กรรมการรวบรวมรวบรวมคะแนนครับแล้วก็หันไปชูให้ทางด้านเพชรสมหมายตุลาหนึ่งเก้าครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปย้ำแค้นได้อีกครั้งหนึ่งครับแสดงความยินดีกับผู้ชนะครับเป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้ครับตอนนี้เราพักกันสักครู่เดียวครับ